กราบสวัสดีท่านวันนี้นะคะการมีรีวิวในเรื่องของ Mazda 2 นะคะ Letter เป็นรุ่น 4 ประตูสีเทานะคะ คันนี้เนี่ยพิเศษตรงไหนแต่งยังไงบ้างนะ ตั้งแต่หน้ารถเลย หน้ารถยันท้ายรถเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยแต่งเรียกได้ว่าเกือบเต็มเลย ตั้งแต่ด้านหน้านี่พามาดูด้านหน้านะคะ ขึ้นไป ด้านบนนะคะเดี๋ยวเราถอยออกมาดูมุมกว้างนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะพามาดูคันนี้นะคะว่าเขาใส่ชุดแต่งอะไรนะคะ แล้วก็ ทำอะไรกับรถคันนี้บ้างนะคะ อันนี้เป็นภาพโดยรวมนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูกันนะว่าเป็นยังไง เงางามมากเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ จะสังเกตว่าชิ้นตรงนี้นะคะ กระจังหน้าตรงนี้เนี่ยจะถูก แรปด้วยสติกเกอร์ดำนะคะ ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นงาน wrap นะคะ wrap สติกเกอร์นะ มันก็จะแบบดูเนียนนะคะ เข้ามุมฝีมือนะคะ อันนี้ฝีมือมากเลยก็คือ wrap เนียนไปกับกระจังหน้าทั้งชิ้นเลยนะคะ ลากยาวตั้งแต่ ชิ้นซ้ายฝั่งซ้ายไปขวามือนะคะเนี่ย ยาวปุ๊บเนี่ยรับกับขอบตา โคมหน้านะคะเดี๋ยวกันซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่างานแรปสติกเกอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะเนียนมากเลยสำหรับ การทำในเรื่องของตัวกระจังหน้านะคะ อันนี้ก็แนะนำอยู่แล้วนะ งานแรปสติกเกอร์อีกตำแหน่งหนึ่งตรงนี้ ในส่วนของโลโก้อันนี้ก็ จัดให้มันรับกับตัวของกระจังหน้าชิ้นนี้นะคะ ก็เลยเปลี่ยนโลโก้ด้านหน้าด้วยเป็นสีดำส่วนด้านล่างนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะใส่ในเรื่องของชุดแต่งของ Drive 68 Drive 68 นี่ขึ้นชื่อในเรื่องของงานแต่งรถอยู่แล้วเนาะตัวสเกิร์ตเนี่ยเวลาที่ใส่เข้ามาเข้าชุดกับเขานะคะ ก็จะดูเต็ม ชิ้นมันจะค่อนข้างที่จะแบบโอบนะคะ ตั้งแต่ ขอบขวาไปยันขอบซ้าย มันจะเต็มขึ้นมาตั้งแต่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เนี่ยมีกิมมิคเล็กๆ แผงรังผึ้ง นะเนี่ยกิมมิคของเขานะคะของ Drive 68เนี่ยชิ้นมันจะใหญ่นะคะ วัดก่อน ก็ประมาณคืบกว่าๆประกบขึ้นมาจนถึงตรงนี้เลย ฝาลากจูง ในส่วนของด้านหน้างาน Drive 68นะคะ ก็เขาเรียกว่าให้ความที่แบบว่า ดูแบบดุอะดุกว่าเดิม ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ย ใครเดินผ่านมาเมื่อกี้นะคะ น้องๆที่โชว์รูมเดินผ่านกันไปเดินผ่านกันมาบอกว่าคันนี้เนี่ยดุจริง ดุมากเลยนะคะ แค่ใส่ไดอะใส่ไดแล้วก็ ด้วยความที่รถเทาอ่ะมันจะแบบดูเทาๆอ่ะอยู่แล้วพอตัดกับดำตรง ในส่วนของโครเมียมแล้วก็โลโก้เนี่ย รับกันไปหนักกว่าเดิมอีก คมเข้มมากเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันล้อแม็กแต่เดิมรุ่น SL รองท็อปเนี่ยเขาจะให้เป็น15 นิ้วรมดำมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้คือแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ชิ้นข้างก็จะเดินด้วยสี เทานะคะเทาดำแล้วก็ตัดด้วย ขีบแดงตรงนี้ red line ขีบแดงนะคะก็จะลากตั้งแต่ ตัวเขาเรียกว่า ประตูคนขับ นะยาวไปถึงนู่นเลยนู่น ไปนั่นเลยนะคะก็ประตูหลังเลยถ้ามองในมุมกว้างก็จะได้ แนวประมาณนี้นะคะ ลากตั้งแต่ขวาคือ มุมประตูคนขับถึงด้านซ้ายมุมประตูคนนั่งด้านหลังนะคะ